โอเค เรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่บาดใจคนที่เป็นทาสแมวนะครับนะ เพราะมีเหตุการณ์ที่เด็ก ป.2 โอ้โห น้อง เอ็งแค่เด็ก ป.2 อ่ะ อายุประมาณ 7-8 ขวบอ่ะท่านผู้ชม ทารุณกรรมนะครับ น้องแมวที่ชื่อฝ้ายนะครับ โอ้โห โยนนะครับ แมวตัวนี้เนี่ยที่ชื่อน้องฝ้าย โยนลงมาจากตึกสองรอบ และตามเพื่อนมาทำร้ายอีก เอาดินยัดใส่ปาก เอากระบอง เอ้ย ขอโทษ เอาเหล็กมาตีนะครับนะ แล้วก็เตะโยนนะครับ จนน้องฝ้ายที่เป็นแมวเสียชีวิตครับท่านผู้ชม เห็นไหม แค่เด็ก ป.2 อ่ะ มันยังก่อเหตุได้ขนาดนี้แล้วอ่ะ และมันบาดใจคนที่รักแมวอย่างผมอย่างพวกคุณนะ เป็นเหตุการณ์ที่บอกว่า โอ้โห หดหู่มาก นี่มึงทารุณกรรมสัตว์ชัดๆ เด็กอยู่แค่ ป.2 อ่ะ จะจับเข้าสถานพินิจเข้าคุกก็ไม่ได้ ทำไมพ่อแม่เด็กคนนี้ถึงปล่อยละเลย และเด็กคนเนี้ยมันไปทำอย่างนี้ได้ยังไง ทำไมมันถึงต้องมาทำกับแมวที่ชื่อฝ้ายนะ เจ้าของอ่ะเป็นผู้หญิงนะครับนะ เขาก็บอกว่าทำไมพ่อแม่ไม่ดูแลให้ดีนะ ปล่อยให้ลูกมาทำร้ายแมวคนอื่นอย่างนี้ได้ไงนะ โอ้โห แค่เด็ก ป.2 อ่ะ มึงจิตใจชั่วมากแล้วนะ บอกเลยนะ บาปกรรมมันมีจริงนะน้อง เอ็งไปทำเขาอ่ะ เดี๋ยวเอ็งก็โดนแบบในสิ่งที่เอ็งทำกับน้องอ่ะ ขอเรียกว่าน้องฝ้ายเนาะ เป็นน้องแมวนะครับนะ เป็นน้องแมวน่ารักมากนะครับ โดนเด็กคนเนี้ยแค่เด็ก ป.2 เองนะครับ เราไม่สามารถที่จะเอาเด็กมาจับเข้าคุกอะไรได้นะครับ โอ้โห หดหู่เนาะ คนเป็นแมวอ่ะ ยังคิดว่า เฮ้ย มึงทำได้ไงวะไอ้เหี้ยนะ โยนตึกสองรอบนะครับ โยนลงมาจากตึกสองรอบ และเตะโยนนะครับ ตามเพื่อนมาทำร้าย เอาเหล็กตีนะครับนะ เอาดินยัดใส่ปาก เอาดินยัดใส่ปากน้องฝ้าย จนน้องฝ้ายขาดใจและเสียชีวิตนะครับ พ่อแม่เนี่ย เด็กคนนี้ มึงควรที่จะออกมารับผิดชอบนะ หมาผมเองนะครับนะ มึงควรที่จะออกมารับผิดชอบ มึงอย่าปล่อยปละละเลย เพราะตำรวจจะไม่จับเด็กนะครับ เด็กมันแค่ 7-8 ขวบเองนะ ตำรวจจับไม่ได้นะ อยู่แค่ ป.2 เอง นอกจากจับพ่อแม่มาเข้าคุกนะ เดี๋ยวพอวันหนึ่งที่เองโตเป็นวัยรุ่นน่ะเดี๋ยวเองก็เข้าใจเองว่าสิ่งที่เองทำอ่ะมันไม่ถูกมันบาปกรรมมาก ชั่วช้าจริงๆเด็กคนนี้ นะครับนะ โหเขาเรียกว่าคนใจบาปอะเนาะเด็กป.2 อ่ะทำกับแมวได้ขนาดเนี้ยท่านผู้ชม นะ เป็นเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่าช็อกเหมือนกันนะแมวผมก็มีตัวหนึ่งนะครับนะ ตอนแรกเนี่ยมีแมวตัวเดียวนะครับผมเล่าให้ฟังเลยนะแมวผมเนี่ยผมก็รักนะบางทีอาจจะดุมันตีมันมั่งแต่ผมไม่อยากตีแรงเพราะว่า ผมรู้สึกว่าการตีอ่ะมันก็เหมือนเป็นการแบบว่า ทำให้เขาแบบเหมือนเจ็บใจอะเนาะ เราก็แค่แบบสะบัดก็ได้นะไม่ต้องไปตีเขาอะไรอย่างนี้แต่บางทีเราก็โมโหเราก็เผลอตบ นะครับมือนี่แหละนะครับนะมือนี่แหละนะครับ สัญญาเลยว่าจะทำให้น้อยที่สุดเลยนะครับนะเพราะผมรู้สึกว่า อ่ะผมมีแมวอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แมวตัวนี้เนี่ยมันมาโผล่ตอนที่มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะพอฝนหยุดปั๊บ มันมีแมวสีเหลืองโอ้โหตัวใหญ่มากอันนี้ผมเล่าให้ฟังเลยนะมันมีแมวตัวสีเหลืองตัวใหญ่นะครับจะมากัดแมวตัวนี้แหละแล้วผมก็ไปเห็นมันนะครับก็เลยเอามาเลี้ยงนะครับจนมันเติบโตนะครับนะมันก็ไปมีลูกกับแมวข้างบ้านนะครับนะออกมา3ตัวออกลูกมา3ตัวนะครับนะตายไป2ตัวก็คือตายตั้งแต่เกิดเลยนะครับนะก็คือเป็นแมวสีส้ม2ตัวนะครับนะแล้วก็แมวที่เป็นลายเดียวกันกับแมวที่ผมพูดเนี่ยนะครับนะ1ตัวนะครับ คือ ความเป็นพ่อแม่คนนะเนาะ ก็รักลูกเป็นเหมือนกันนะครับ เมื่อวันหลายวันมาแล้วนะครับแมวตัวเนี้ยมันตามผมมานะครับโดยที่ผมไม่ได้เรียกอะไรมันเลยนะ และผมเนี่ย ก็มาถ่ายรายการเนี้ยนะครับฮาร์ทบีทตีแผ่แต่ตอนนั้นมันยังเป็นรายการพูดคุยไปเรื่อยอยู่นะครับผมก็ถ่ายนะครับนะจังหวะที่ด่วนดำ629มานะครับ รถมาทางนู้นสมมุตินะ ให้นึกภาพตามนะครับ ด่วนดำ629มานะครับรับห่วงนะครับแล้วผมหันกล้องนะครับหันกล้องมาอย่างนี้นะ ในจังหวะที่หันกล้องเนี่ย แมวผมเนี่ย มันวิ่งมาจากตรงนั้นแล้วหัวรถจักรมันมาตรงผมพอดีนะผมไปถ่ายตรงนั้นเนาะแมวมันวิ่งมานะครับแล้วผมก็หันไปนะครับตอนนั้นผมไม่เห็นเนาะผมย้อนกลับมาดูคลิปนะครับนะแมวผมเนี่ยข้ามไป ผมนึกว่ามันจะรอดนะครับแต่พอรุ่งเช้ามา ผมมาเจอมันตายตรงเนี้ยท่านผู้ชมขอโทษนะตัวมันไม่อยู่แล้วเนี่ยมันตายตรงนี้นะครับ ตัวอยู่นี่ หัวอยู่นี่ห่างกันไม่มากเลยนะครับ คือโดนรถไฟเหยียบนะครับ จนคอขาด นะครับ ตัวกับหัวอยู่คนละที่แต่ใกล้ๆกันนะครับ พออีกวันหนึ่งนะครับนะช่วงเย็นเนาะ หมาที่วิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันคาบแมวมา แมวผมเนี่ยมันคาบจากตรงเนี้ยคาบทั้งตัวทั้งหัวไปบ้านผม ผมต้องใส่ถุงมือแล้วเก็บศพมันเองอ่ะท่านผู้ชมศพมันเปื่อยแล้วอ่ะและมันเหม็นด้วย นะ ผมรู้สึกสงสารมาก คือผมก็รู้สึกผิดอะที่แบบว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ กูจะเลิกถ่ายคลิปแล้วกูจะรีบกลับมาบ้านเลยนะ แต่ตอนนั้นรถไฟมันมาพอดีไงด้วยความอยากถ่าย แล้วผมไม่รู้ว่าแมวมันมานะครับ ผมไม่ได้เรียกมาอะไรเลยนะ ผมรู้สึกผิดมากๆ ที่แมวผมต้องตายไปนะ แต่อย่างที่ว่าแหละเนาะ บางทีมันก็ทำบุญมาได้เท่านี้ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้คือความเชื่อผมเอง คนเราอ่ะหรือว่าสัตว์เนี่ยบางทีตายก็เพราะว่าเขาทำบุญมาแค่นี้จริง ๆนะครับ คือเราไม่รู้หรอกว่าในชาติก่อนเนี่ย ผมกับแมวตัวเนี้ยเคยเป็นอะไรกันมาก่อนถูกไหมเนาะ ก็เหมือนกันล่ะ คนเราเกิดมา มันไม่มีใครหรอกครับที่รู้ว่า ก่อนที่จะมาเกิดเป็นคนเนี่ย เราเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้าง นะ แต่มีคนส่วนน้อยที่ระลึกชาติได้ว่าอะ ระลึกชาติได้ว่าตัวเองเนี่ย พูดภาษาอังกฤษเก่งนะครับนะ พอมาชาตินี้ก็เลยพูดภาษาอังกฤษเก่งได้เหมือนกับตัวเองในชาติที่แล้วนะครับนะเขาค้นพบแล้วนะครับ มันมีส่วนน้อยมากที่จะระลึกชาติได้ นะครับนะ อย่างที่บอกคนเราอะ เกิดมาเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเราเกิดมาเพราะเราทำกรรมอะไรกันมา เหมือนผมกับแมวเนี่ยทำไมทำกรรมอะไรมา และทำไมเขาต้องมาตายไปจากผมนะ คือ ของอะนะครับ สิ่งของเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตะกร้า หรือของใช้ในบ้านหรือว่าสัตว์เนี่ย มันอยู่กับเราได้ไม่นานหรอก เดี๋ยววันหนึ่งมันก็จากเราไป นะครับนะ ก็ รู้สึกผิดที่เหมือนพาเขามาตาย นะครับ ทั้งที่ผมไม่ได้เรียกอะไรมันเลยนะ แต่ใจผมรู้สึกว่าเหมือนพามันมาตาย นะครับ เพราะผมรู้เลยว่าการสูญเสียมันเป็นยังไงเนาะ คนที่ไม่เคยสูญเสียไม่มีวันเข้าใจเลยว่าความรู้สึกของคนที่สูญเสียมันเป็นยังไงเนาะ เมื่อปี 65 ผมก็เสียพ่อไปแล้ว พอมาปีนี้ผมมาเสียแมวตัวที่ผมรัก นะครับ ตอนนี้ลูกมันอยู่ที่บ้านผมหนึ่งตัว มันก็กำลังเติบโตให้นมมันอยู่ทุกวันกำลังเป็นลูกแมวน่ารัก นะครับนะ ตอนนี้มันก็กำลังนอนอยู่นะครับ เล่นกับคนที่บ้าน นะครับนะโห เป็นอะไรที่แบบว่าคนรักสัตว์นะเนาะ ต้องมีแบบว่าเสียใจมั่งเนี่ย เหมือนเราพักภาคอะนะครับนะ เราได้เจอกันแล้ว เราก็ต้องมาตายจากกันนะครับ ไม่จากเป็นก็จากตายอะท่านผู้ชมเนาะนะครับ เฮ้ย ขอให้แมวไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกูดูแลแม่ เอ้ย เดี๋ยวกูดูแลลูกมึงให้นะครับ เห็นไหม บางทีอ่ะ คนรักสัตว์มันมากอ่ะ เขารู้สึกเสียใจนะ เออ ทำไมหมากูต้องมาตาย แมวต้องมาตาย เพราะว่ามันมี อย่างผมอ่ะ เคยสูญเสียหมาเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นน่ะ มันหลายปีแล้วเนาะ ตอนนั้นน่ะ มันเป็นงานงิ้วงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงเนาะ หมาตัวหนึ่งข้ามมารางรถไฟ แล้วผมเนี่ยนั่งอยู่กับแม่นะครับนะ แล้วจังหวะที่รถไฟมันมาเนี่ย ตอนนั้นจำได้เลยว่าน่าจะเป็นหัวจักรคุณปู่ GK แต่ไม่รู้หมายเลขอะไรนะครับ ทำขบวนอะไรไม่รู้อะนะครับนะ แต่ตอนนั้นจำได้เนาะ ก็คือผ่านมานะครับ แล้วชนหมาผมเต็มๆเลยนะครับ จนแบบว่าตัวกะหัวกระเด็นไปเลยนะครับนะ โอ้โห นะ รู้สึกเจ็บใจมากนะครับ แต่มันก็ผ่านไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถแก้ไขได้ ถ้ามีเวลาแบบว่าให้ย้อนกลับได้นะ มันจะดีมาก ถ้าผมย้อนเวลาได้นะ ผมอยากจะเอาแมวผมคืนนะครับ มันชอบกินปลาเส้น ไม่ได้หมายถึงลูกแมวนะ หมายถึงแมวผมเนี่ยนะครับ ที่มันโตแล้วเนี่ย เวลาที่เขย่ากล่องใช่ไหม มันก็จะมานะครับ แบบเมี้ยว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 อะไรอย่างเงี้ย พอมันได้ยินเสียงมันก็จะมา แล้วมันก็ร้องเมี้ยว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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> แล้วผมก็จะให้มันกินสักสี่ห้าเส้นหกเส้นอะไรก็ว่าไปเนาะนะครับ โอเค บัดนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องฝ้ายที่ต้องมาโดนเด็ก ป.2 ที่เป็นเด็กโหด เป็นเด็กที่ทารุณกรรมนะครับนะ เอาง่ายๆอ่ะ คือเป็นเด็กใจบาปนะครับ อยู่แค่ ป.2 เอง ทำได้ขนาดนี้แล้วอ่ะ คิดได้ไงก็ไม่รู้นะครับนะ ระวังนะ เวรกรรมมันมีจริงนะน้องนะ พี่เตือนเอ็งไว้ก่อน ปรับตัวตอนนี้ก็ยังไม่สายนะ คนที่จะติดคุกเนี่ย ไม่ใช่มึง แต่เป็นพ่อแม่มึงนะ พ่อแม่มึงเขาปล่อยปละละเลยนะ มึงถึงได้ทำเหี้ยขนาดนี้ มึงถึงได้ชั่วขนาดนี้นะครับนะ ถ้ามึงโตเป็นวัยรุ่นเนี่ย มึงจะเหมือนวัยรุ่นสมัยนี้ไหมล่ะ ฟอร์มช่างอะไรเนี่ย กูว่ายังไงก็ต้องเป็นนะครับ ผมเดาได้เลยว่า เด็กคนเนี้ย ในอนาคตเนี่ย ถ้ามันโตเป็นวัยรุ่นนะครับ มันจะกลายเป็นวัยรุ่นฟอร์มช่าง ก็คืออาจจะมีเรื่องนะครับนะ เพื่อนมีเรื่องก็ไปมีเรื่องกับเขาด้วยนะครับ อะไรอย่างนี้เนาะนะครับ โอเค ตอนนี้ 2 ทุ่ม 55 จะ 3 ทุ่มแล้ว โอ้โห ไวมากนะครับนะ โอเค ถ้างั้น เดี๋ยวเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ อย่าลืมนะฮะที่จะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ถ้าผมลงสองคลิปเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะ ถ้าผมลงคลิปเดียวว่าไปอย่าง สาเหตุที่ลงสองคลิปก็เพราะว่าจะแบ่งเป็นพาร์ท 1 กับพาร์ท 2 เท่านั้นนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกคนนะฮะ